สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงดาวใหญ่ย้ายนะครับก็คือดาวพระราหูจะย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีเลยนะครับจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นี้นะครับโดยเดิมเนี่ยราหูตอนนี้อยู่ที่ราศีเมษจะย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนนะครับในวันที่ สิบเจ็ด นี้ มีหลักปรัชญาทางโหราศาสตร์นะครับ บอกว่ามัวเมาให้ทายราหู เห็นไหมครับดาวราหูเนี่ยก็จะเป็นดาวที่ส่งผลให้เกิดความมัวเมาบางคนได้ยินกิตติศัพท์ราหูว่าถ้าราหูเข้าแล้วมันจะร้ายมันจะอันตรายก็ต้องระมัดระวังกันไว้เพราะว่าราหูเนี่ยจะให้คุณให้โทษได้นะครับแล้วก็จะมัวเมาลุ่มหลงมึนงงกันหมดนะ โดยเฉพาะดาวราหูเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์ยกให้เป็นเทพแห่งการพลิกฟื้นชะตาเลยจากร้ายเป็นดีก็ได้จากดีเป็นร้ายก็ได้เรียกว่ายาจกเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีเป็นยาจกก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องมาเช็คนะครับของตัวเราว่าเอ๊ะเมื่อย้ายไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างนะถ้าอาจารย์ทายร้ายไปก็อย่าเพิ่งตกใจจะทายให้ทุกลัคนาเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทายให้ตอนนี้นะครับในคลิปนี้จะเป็นดาวจรคำว่าดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าณเวลานี้นะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของตัวเรานะครับถ้าอยากรู้ว่าย้ายแล้วจะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับก็ติดต่อกันที่ ไลน์ แอด โอเพนดาว ได้เลยเพราะว่าถ้าดาวพระราหูนะครับย้ายแล้วไปเจอกับดาวบาปเคราะห์ ตรงนี้อันตรายเลยก็จะส่งผลเสียส่งผลให้มันอาจจะเสียการงานเสียการเงินมีความทุกข์โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไปเจอกับดาวศุภเคราะห์ ก็ให้คุณเลยดาวราหูก็จะให้ทุกอย่างเรียกว่าพลิกฟื้นชะตาได้ทีเดียวนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับดาวพระราหูเนี่ยจะมีอัตราโคจรเนี่ยหนึ่งปีครึ่งหรือประมาณสิบแปดเดือนฉะนั้นพอย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนแล้วเนี่ยนะก็จะส่งผลถ้าร้ายก็ร้ายกันสิบแปดเดือนเลยนะแต่ถ้าดีก็ในสิบแปดเดือนนี้ก็พลิกฟื้นจากยาจกเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของดาวพระราหูนะครับโดยเฉพาะนะครับสองลัคนาที่ต้องระวังจำให้ดีนะก็คือลัคนากันและมีนนะโดยเฉพาะเลยเพราะว่ากันนี่ก็ตัวอาจารย์เองเช่นเดียวกันนะดาวพระราหูย้ายมาเล็งดวงชะตาของชาวกันนะแล้วก็ย้ายไปกุมลัคนาของชาวมีนนี่แหละครับฉะนั้นสองลัคนานี้ ต้องระมัดระวังแต่ไม่ต้องกลัวมากอาจจะดีไปเลยก็ได้นะเพราะดาวดาวราหูจะให้คุณได้ด้วยนะแล้วเวลาให้คุณทีนี้ให้แบบโอ้โหมหาศาลเลยนะแต่ในรอบนี้นะครับดาวพระราหูเนี่ย โคจรไปอยู่ที่ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์นะครับในหลักทางโหราศาสตร์เนี่ยก็จะเรียกว่าราหูจำศีลนะฉะนั้นเวลาราหูจำศีลเนี่ยถ้าจะให้คุณเนี่ยนะเราก็ต้องปฏิบัติดีเพราะเขาจำศีลนะเรื่องอบายมุขเหล้ายาอะไรต่างๆเราก็ต้องลดละเลิกปฏิบัติธรรมถือศีลจะยิ่งดีราหูก็จะให้คุณนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะชาวลัคนามีนที่ราหูไปกุมลัคนาอยู่แล้วไปอยู่ในเรือนของชาวลัคนามีนเลยเนี่ยนะคือดาวดาวราหูก็จะให้คุณแบบโอ้ยเจริญรุ่งเรืองเลยนะพอเจริญรุ่งเรืองมาแล้วแต่ด้วยฤทธิ์ของราหูนะมีความมัวเมาเข้าไปอีกตรงนี้ต้องระมัดระวังความโลภความละโมบโลภมากจิตของเราที่มันจะแบบโอ้โหมีกิเลสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งมันอาจจะทำให้แรงจนกระทั่งดีจนกระทั่งเกิดความมัวเมาอยากได้ในสิ่งที่รู้ว่าผิดก็ยังกระทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังกันเอาไว้นะครับชาวมีนนะส่วนชาวลัคนากันเนี่ยนะครับดาวราหูมาเล็งดวงชะตานะแล้วดาวราหูไปอยู่ในเรือนปัตตนินะปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามันก็จะดีเลยดีจนเกิดความละโมบได้นะอันนี้ก็ต้องระวังนะคราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามกันเลยครับ ธรรมวิจยะนะครับเป็นตำราสำหรับการฝึกสมาธิปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับใครที่เคยไปปฏิบัติมาหลายที่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรายังไม่ก้าวหน้าสักทีฝึกแล้วทำไมเข้าฌานไม่ได้ลองมาศึกษาตำราชุดธรรมวิจยะเล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยนะครับอาจารย์ได้อธิบายประสบการณ์ของอาจารย์เองที่เรียนกับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดเป็นเทคนิคเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะอาจารย์เรียนกับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรยังไงก็ถ่ายทอดเทคนิคลงไปนะครับให้ฝึกได้นะครับและเล่มสองเนี่ยนะครับในเล่มสองเนี่ยก็จะเป็น ขั้นตอนการปฏิบัติโดยละเอียดเลยนะครับเป็นตั้งแต่ อาราธนาขอกำลังครูคำขอกรรมฐานมีคำสวดต่างๆหรือฝึกแล้วก็มีการอุทิศบุญแผ่เมตตาอย่างไรวิธีออกจากสมาธิเป็นยังไงท่านใดที่สนใจธรรมะปฏิบัติการฝึกสมาธิฝึกสมถกรรมฐานฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็ติดต่อเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับที่ ไลน์ at open down นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ ลัคนาเมษ ราหูจะย้ายไปอยู่ที่ภพวินาศนะครับฉะนั้นใน ลัคนาเมษเนี่ยถือว่า ช่วงที่ราหูเนี่ยมากลุ่มลัคนาเนี่ยนะครับ ปีครึ่งที่ผ่านมาก็อาจจะมีเรื่องอะไรโอ้วุ่นวายเหนื่อยใจกังวลใจแต่ครั้งนี้ข่าวดีคือพอราหูย้ายไปอยู่ภพวินาศก็คือย้ายออกจากดวงชะตาของเรานะเชื่อว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับก็จะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่กังวลก็จะคลี่คลายนะครับและราหูเนี่ยพอย้ายไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นทุสถานภพนะซึ่งเป็นภพที่เรียกว่า ราหูไปจำศีลพอดีเลยก็สามารถที่จะให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษด้วยนะตรงนี้ก็ขึ้นกับกำลังบุญวาสนาบารมีเลยว่าเมื่อราหูมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ จะส่งผลดีแค่ไหนกับดวงชะตาแต่ไอ้เรื่องที่หนักเนี่ยมันทุเลาแน่นอนเพราะออกจากลัคนาเราแล้วนะครับแต่จะดีขึ้นแค่ไหนคลี่คลายไปแค่ไหนอันนี้อยู่ที่กำลังบุญดวงชะตาได้เลยนะซึ่งตรงนี้ อยากจะรู้ว่าจะดีขนาดไหนจะเป็นยังไงอันนี้มันต้องดูดาวในชะตากำเนิดนะครับว่ามีความสัมพันธ์เล็งโยกนะหรือมาทับกับดาวราหูอย่างไรบ้างฉะนั้นชาวลัคนาเมษก็เชื่อว่า ผ่อนคลายขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะแต่จะดีแค่ไหน ขึ้นกับบุญวาสนานะครับแล้วก็ดาวในชะตากำเนิดนะครับ ลัคนาพฤษภนะครับ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ภพลาภะ คำว่าลาภะนี่ก็บอกอยู่แล้วเป็นโชคลาภเป็นโอกาสเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นฉะนั้นชาวลัคนาพฤษภเนี่ยถือว่าดีโดดเด่นเลยนะ มีชื่อเสียงมีเครดิตนะพอดาวราหูย้ายไปแล้วไปอยู่ตำแหน่งลาภะปีครึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่าจะเป็นการให้คุณที่ดีกับชาวลัคนาพฤษภมากเลยการงานก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะเจ้านายรักลูกน้องรักเพื่อนร่วมงานดีนะบางคนน่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในรอบสิบแปดปีของเราเลยนะเพราะว่าตำแหน่งที่ราหูมาอยู่ตรงเนี้ยต้องรออีกสิบแปดปีถึงกลับมาใหม่นะฉะนั้นตำแหน่งลาภะเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโชคลาภเป็นโอกาสดีๆในชีวิตนะเป็นความเจริญรุ่งเรืองบางคนได้ยศได้ตำแหน่งบางคนมีอาชีพเสริมรายได้เสริมบางคนได้เป็นเจ้าของกิจการตรงนี้เรียกว่าราหูจะให้คุณดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ ลัคนาเมถุนนะครับ ดาวราหูเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ภพกัมมะนะและก็มีคู่มิตรใหญ่ของเขาคือพระเสาร์มาส่งกำลังร่วมแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ที่เรือนลาภะอีกโอ้โหถือว่าชาวลัคนาเมถุนเนี่ยนะดวงดีโดดเด่นเลยหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายไปเนี่ยนะครับจะให้คุณอย่างมากในดวงชะตาจะมีผู้ใหญ่เมตตาได้งานได้เงินนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือการต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะครับจะมี connection ทำให้ มาสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จก้าวหน้านะคนมีเจ้านายเจ้านายก็รักผู้ใหญ่รักมิตรสหายเกื้อกูลและทำให้ตัวเราเนี่ยมีเครดิตด้วยนะแต่ตรงนี้ทั้งไหนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับอิทธิพลของความเป็นราหูนะอย่างปรัชญาทางโหราศาสตร์บอกว่ามัวเมาให้ทายราหูพอมันดีมากเข้ามากเข้าจนตัวเราเนี่ยหลงเลย โลภมากนะระวังความโลภในจิตใจของตัวเรานะแล้วก็ต้องเรียกว่าทำอะไรก็อยู่ในศีลนะอยู่ในขอบเขตนะไม่ใช่ว่าเออได้ด้วยวิธีผิดๆอันนี้ต้องระวังเอาไว้เพราะว่าราหูเนี่ยเวลาให้คุณแล้วเนี่ยมันจะให้คุณแบบพลิกชะตาจนเราเองเนี่ยหลงละเลงมัวเมาไปนะครับฉะนั้นจะให้โทษหรือเปล่าบางคนเดี๋ยวอาจารย์บอกโอ้ยดีมากดีมากแต่ปรากฏบางคนแย่เลยก็เนื่องจากอย่างที่บอกมันเป็นดาวจรนะครับยังไม่รู้ว่าดาวในชะตากำเนิดของท่านเนี่ยมีดาวบาปเคราะห์ไปรอรับให้โทษไหมนะถ้ามีดาวราหูก็จะให้โทษอย่างรุนแรงเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ถ้าอยากรู้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ ท่านใดที่ฟังแล้วนะครับมีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะดีหรือร้ายนะก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวได้นะครับหรือในวันที่สิบสามตุลาคมก่อนราหูย้ายเนี่ยอาจารย์ได้จัดพิธีไหว้ครูครอบครูประจำปีเลยนะตรงนี้ก็เป็นเหตุบังเอิญที่มาพอดีกันใครที่อยากจะมาร่วมงานนะครับก็ได้ครอบเศียรครูประสิทธิกำลังให้ครูบาอาจารย์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้เจริญรุ่งเรืองได้นะใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมพิธีไหว้ครูครอบครูให้เป็นสิริมงคลต้อนรับนะครับดาวพระราหูย้ายเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนนะครับที่ ไลน์ แอดโอเมดาวหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับมาแจ้งว่าจะมาร่วมพิธีไหว้ครูครอบครูนะครับในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ต้องการกำลังใจทุกข์ใจเหนื่อยใจ อาจารย์ก็แนะนำสวดมนต์นั่งสมาธินะปฏิบัติสมาธิกรรมฐานภาวนาอาศัยแรงครูกำลังครูนะครับประสิทธิความมงคลให้กับตัวเราซึ่งในปี สองห้าหกหก นี้นะครับอาจารย์จะมีการจัดพิธีไหว้ครูประจำปี ไหว้ครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะครับก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก นี้นะครับใครที่อยากจะเดินทางมาร่วมงานนะครับก็อยากให้ติดต่อลงทะเบียนกันเข้ามาก่อนแจ้งจำนวนนิดนึงนะครับอาจารย์จะได้เตรียมโรงทานเตรียมอาหารเตรียมแม้กระทั่งของแจกปีนี้นะครับปี สองห้าหกหก อาจารย์จะแจก พระผงบรมครูนะซึ่งตอนนี้อาจารย์จัดสร้างขึ้นมาเพื่อจะแจกในวันไหว้ครูโดยเฉพาะนะโดยพระผงนี้ด้านหน้าจะเป็นรูปบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปบรมครูฤาษีพรหมนารอดซึ่งท่านทั้งสองก็เป็นบรมครูของอาจารย์เองแล้วอาจารย์ก็ได้เขียนยันปัทมังลงไปแล้วก็เขียนยันอะไรอีกหลายอย่างนะครับเพื่อประสิทธิให้เกิดความมงคลแก่คนที่ได้รับนะอันนี้จะแจกเท่านั้นนะจะแจกเป็นเป็นรุ่นพิเศษที่จะแจกวันไหว้ครูใครที่เดินทางมาร่วมพิธีไหว้ครูนะครับก็จะได้รับไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมีพิธีครอบครูนะบูชาครูครอบครูนะมีครูโหนครูช่าง ครูยันครูมนคาถานะศิษย์ท่านไหนที่ต้องการครอบครูประจำปีให้เป็นมงคลก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนด้วยอาจารย์จะได้จัดคิวเรียงลำดับอะไรต่างๆเพื่อให้ไม่ช้านะครับใครที่สนใจจะมาร่วมงานไหว้ครูประจำปี สองห้าหกหก นี้นะครับติดต่อกันเข้ามาด่วนนะครับที่ ไลน์ แอด Open Down นะครับบอกจำนวนคนที่จะมาด้วยการมาก็ไม่ต้องเตรียมอะไรกันมาก็ใส่ชุดขาวกันมาส่วนใครจะเตรียมดอกไม้ดอกบัวดอกมะลิมาไหว้ครูก็ตามสะดวกจะมีการสงน้ำบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะมีพิธีครอบครูบูชาครูกันนะใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ